สวัสดียามเช้าที่เกาะช้างจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้า บรรยากาศของเกาะช้างจ้ะ นี่ด้านหลัง แถวนี้เป็นวิวของภูเขาจ้ะ อากาศเย็นสบายมากเลย เมื่อคืนนี้ฝนตก แต่เมื่อวานนี้มาถึงก็รู้สึกว่าอากาศดีมากเลยจ้ะ ไม่ร้อนเหมือนที่โคราช โคราชอากาศร้อนมากเลยจ้ะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปหาเซเว่นหรือว่าบิ๊กซีนะจ๊ะ ร้านไหนเปิดเราก็จะไปร้านนั้นก่อน จะไปหาดูเค้กให้ลูกสาว ลูกสาวเกิดวันที่ 23 ที่ผ่านมา กรกฎาคม แต่ว่าเราไม่ได้หาเค้กให้เขาวันนี้ก็เลย เขาติดงานดา เราก็ติดงานด้วย ก็เลยว่าวันนี้จะตื่นมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวจะไปหาเค้ก แต่เค้กก้อนใหญ่ไม่ได้ เราก็จะไปหาเค้กก้อนน้อยๆเอาให้เขา ตอนนี้ร้านค้ายังไม่เปิดนะจ๊ะ มันเช้าอยู่ แต่เราก็จะเดินแอบมาดูทะเลก่อน เรามาหาดูทะเลตอนเช้า ยามเช้าของเกาะช้างเป็นยังไง คราวนี้เรามาพักหาดทรายขาวจ้ะ ทุกที่ก็จะพักที่ไก่แบ้ หาดคลองพร้าว หรือว่าหาดไกลกว่า ชอบมาเกาะช้างมาเป็นรอบที่ครั้งที่ 3 แล้วจ้ะ ยามเช้ายังไม่มีคนออกมาเลยจ้ะ มีอยู่คนนึงเขาทำอะไรไม่รู้ หว่านปลา โอ้ มีอยู่สองสามคนมองเห็นไกลริบๆแล้ว คลื่นแรงมากเลยตอนเช้า ฝนคงจะตกอีกแล้ววันนี้ แต่แปลกโคราชฝนไม่ตกเลยจ้ะ อากาศร้อนมากกับโคราช อากาศยามเช้าของเกาะช้าง โอ้ย อากาศสบายมากเลย สงบ ชอบมากเลยจ้ะตอนเช้ามาแบบไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกาย เดินเล่น เกาะช้างเหมาะสำหรับครอบครัวมาเที่ยวจ้ะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ แต่ที่เราอยู่หาดทรายขาวไม่ค่อยมีบาร์เท่าไหร่ บาร์จะอยู่แถวไก่แบ้หรือว่าคลองพร้าวเยอะกว่า เงียบมากเลยจ้ะ วิวโรงแรมจ้า ด้านหลังเป็นภูเขา วันนี้อากาศไม่ดีเนาะฝนตกทั้งวันพายุเข้าเรามาตอนพายุเข้า พายุเข้าหลายจังหวัดเลยจ้ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามีสระโรงแรมสองสระใหญ่สระด้านหน้ากับสระด้านหลัง เราสามารถเล่นน้ำโรงแรมได้จ้ะ ก็จะพาเด็กๆเล่นน้ำ พักผ่อน คอยดูอากาศวันต่อไปเป็นยังไงถ้าอากาศดีกว่านี้หน่อยเราอาจจะออกไปขับมอเตอร์ไซค์เช่ามอเตอร์ไซค์ขับเที่ยวอ้อมเกาะจ้ะ นี่ขนมเค้กของลูกสาวจ้า พอเอ็นอะไร
น้ำชาเฉย
อ้าวแพงอาจจะหายวันเกิดเขาอยู่ไหน
Ska lämna den här då?
Va? Men jag ska säga
ป๊าป๊าไม่ได้ถือ
Min till
แล้วใส่ไข่
Birthday to Pin.
คัน ไปโอ้ จะไปกัน
Två tårtor kvar.
ป๊าป๊า มีโฮโซน ไม่ใช่รองเท้าไปหรอกเบเฮเวย์สกูล
ไม่ได้กิน
Jag vill inte skor.
เอ็งลองก็ได้หรอกมั้ง
Vi behöver inga skor.
อันนี้กล้าลอง
เงียบๆกันนะ Happy birthday to you. Happy birthday
to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ยายหนูนั่ง
พอแค่นี้แหละเราแพ้เปล่าอธิษฐาน
ค่ะ
อันนี้ก็เต็มห้องแล้วนะ
จะเอาเป่าทุกเค้ก
โอ้ยเยอะแท้ไปไหนกันมาเนี่ย
เซเว่นกันมา เดี๋ยวเป็นบ้าน
เช้าที่โรงแรมจ้า ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงเช้า ไม่ได้เดินออกมากินกันสักทีฝนตกจ้า เดินชมวิวของโรงแรม โรงแรมก็สวยอยู่จ้ะ ใหญ่อยู่โรงแรมตรงนี้
สวยอยู่เด้อ
เฮ้ยเราพักฝั่งของเราก็สวยเด้เนาะของเรายังเห็นซาน้ำเนาะต้นนี้ไม่มองไม่เห็นซาน้ำเห็นไหมจ่ายแพงกว่าด้วย
เขาไม่เห็นน่ะ
ฮะ
เขาไม่เห็นเห็นรั่ว
อุ้ยหอม หอมแชมพูใครอาบน้ำเนาะ
เนาะ
เออหอมแท้ปะ
หอมวะหอมมากเลย
โอ้ยเขาเดินกอดกัน โอ้ยตายตายแล้วเขาเดินกอดกัน
เดี๋ยวไปนู่นไปกอดกันนะ
ตายมาเที่ยวเกาะช้างพายุเขา ทำไมตรงนี้มันเป็นอันเนี้ยเป็นก้อนหินอะ
ไม่ได้เอาลงมาเอาไปไปไป
อุ้ย
ตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นที่ยืนอยู่
โรงแรมคนใหม่นะเนี่ย พนักงานโรงแรมคนใหม่ค่ะเยี่ยมของน้องสาว เขาบอกนางวิวภูเขาเราวิวสะอย่าเปิดดูถึงนะว่าพากันหัวโลกากเลยเมื่อกี้สปอร์ตมันจองได้ถูกกว่า
โอ้ยถ้าขึ้นชั้นสองสักหน่อยกันน่าจะสวยกว่านี้หรอ
ของเราวิวสระน้ำจ้ะง่ายเลยเหมียวเอ้ยนัดผู้เบาได้เลยนี่นะปีนเขาหากันง่ายเลยเนี่ยเนี่ยไม่อยู่เป่ากระเป๋ากันเมื่อกี้ <laughs> อย่าอะไรนะ มันต้องใช้ท่อหายใจนี่นะน่ะ อุ้ยเฮลมีด้วยนะ ไหนดูแผลดิโรงพยาบาลไหนดู โอ้ยแมวเล็บข่วนมากกว่านี้อีก
นิดหน่อยนิดหน่อย
กายหัวใจ
มันกระแทกไงมันกระแทกเจ็บพรุ่งนี้อาจจะ
ตายแล้วมีผู้บาดเจ็บหนึ่งค่ะมีบาดเจ็บหนึ่ง
กระแทกไงพี่แมวมันถลอก
นี่คือความสุขของครอบครัวจ้ะ พากันเล่นน้ำเล่นน้ำทะเลแล้วก็มาเล่นน้ำสระ
หัวพ่อ หัวพ่อเต็มเลยเราก็มาเรามาก่อน
อันนี้ก็อย่าไปลึกนะลูกนะ โรงแรม แถวเกาะช้าง หลายโรงแรม อันนี้เหมือนมันว่างเปล่าจังเลยเขาเปิดไหมนั่นอะ ฮะเปิดอยู่เนาะ มันเหมือน เซเว่นปิด ทำไมปิดหลายร้านเลยมันแม่นี่ปิดชั่วคราวปิด2-3 ร้าน รู้สึกว่าร้านล่างเจ๊งหลายร้านเลยนะก่อช่าง คนมันเงียบ อ๋อเราไปพักตรงไม่ค่อยมีบาร์ แถวนี้บาร์เยอะมากเลยจ้ะ โรงแรมก็ใหญ่ๆโต๊ะเต็มเลย
น่ารัก น่ารัก
โอ้ยอยากแวะร้านนี้แต่ไม่มีคนซื้อทองให้ ค่ะ <laughs> ทำวีซ่าไปยุโรปก็มีนะจ๊ะที่เกาะช้าง นี่ไง เมย์ดูตั๋วได้ <laughs> หากันหากินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ หรือจะแวะร้านนี้ดีนะ <laughs> ร้านกัญชา วันนี้เรา เส้นสุด กิจกรรมของวันนี้เนาะเขาก็ออกไปกินแล้วตอนนี้ก็นั่งกินของในห้องเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันนอนสักพัก พรุ่งนี้เราก็จะไปทริปดำน้ำ
เย้
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้เลยจ้ะเอาป้อน bye bye ลูก bye bye
อร่อย